พี่ๆค่ะ แบบ คนในเมืองหรือว่าคนที่เขาปลูกขายโดยเฉพาะอยู่ แขวงอื่นบ้านอื่นอะไรนี่นะคะ แต่ถ้าในตัวบ้านก็คือจะ ครั้งค่ะวันนี้น้องไปเดินตลาดนะคะ ก็ถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆได้รับชมด้วยจ้า ก็จะไม่ค่อย หรูหราหวือหวาเหมือนในมาเปิดใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็มีของสดด้วยนะคะ มีพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรลูกชิ้นอะไรเนี่ยนะคะ มีคล้ายๆมีครบเหมือนกันค่ะ ก็มีชุดนักเรียนด้วยนะคะ ชุดนักเรียนก็มีค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีโรงเรียนเนาะก็ต้องมีชุดนักเรียนนะคะ นี่มีผลหมอกผลไม้จ้ะเป็นตลาดนัดเนาะก็คือจะขายดีนะคะ จะขายดีเลยแหละค่ะ แต่ก็ ไม่ค่อยจะมีคนออกมาขายนะคะ เนื่องจากมันไกลค่ะ ก็นั่งค่ะวันนี้น้องไปเดินตลาดนะคะ ก็ถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆได้รับชมด้วยจ้า ก็จะไม่ค่อยหรูหราหวือหวาเหมือนในมามีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็ เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชมตลาดอยู่บ้านนอกบ้านนานะคะ อันนี้ก็เป็นตลาดอยู่ในหมู่บ้านของน้องเองนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งบ้านก็เรียกว่าหอยจุ๊บนะคะ พี่ๆค่ะกับในเมืองเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ เพราะว่าค่อนข้างจะไกลในเมืองค่ะ ก็จะมีคนอยู่ในเมืองออกมาขายบ้างค่ะตามีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็ เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ยมีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็ เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ยสะดวกเลือกสะดวกลองเลยค่ะพี่ๆค่ะก็จะวางกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าของกินก็จะยกขึ้นมาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกรองเท้านี่ก็คือจะวางต่ำๆค่ะ ก็จะมีของกินหลาย ๆ อย่างนะคะ พวก ของที่มีหลายร้านนะคะ มีแค่ไม่กี่ร้านเองจ้า ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมาขายนะคะ นี่ค่ะรองเท้าสังเกตดูนะคะ ว่าคือรองเท้าเยอะมากค่ะ ร้านรองเท้านี่ก็คือหลายเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็จะเห็นแต่ร้านรองเท้านะคะ นี่ก็จะมาเปิดใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็มีของสดด้วยนะคะ มีพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรลูกชิ้นอะไรเนี่ยนะคะ มีคล้ายๆกับในเมืองเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ เพราะว่าค่อนข้างจะไกลในเมืองค่ะ ก็จะมี คนอยู่ในเมืองออกมาขายบ้างค่ะ ตาม ส้มตำอะไรก็มีครบนะคะ ก็มีข้าวต้มขนมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะในบ้านนอกเนาะก็จะมี เด็กๆมาเดินเยอะแยะกันเลยค่ะ เพราะว่าตลาดก็จะค่ะก็คือจะแบบสดใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นของชาวบ้านมาขายก็คือแบบ ไปหามาได้แล้วก็เอามาวางขายจ้าก็คือ มีครบทุกอย่างด้วยนะคะ ส้มตำอะไรก็มีครบนะคะ ก็มีข้าวต้มขนมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะในบ้านนอกเนาะก็จะมี เด็กๆมาเดินเยอะแยะกันเลยค่ะ เพราะว่าตลาดก็จะ ส้มตำอะไรก็มีครบนะคะ ก็มีข้าวต้มขนมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะในบ้านนอกเนาะก็จะมี เด็กๆมาเดินเยอะแยะกันเลยค่ะ เพราะว่าตลาดก็จะมีพวกส้มแอปเปิลอะไรนะคะ ต้นหอกต้นหอมผักก็คือจะมีครบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผักพวกนี้แบบนี้ก็จะมีเป็นทางอื่นมาขายนะสะดวกเลือกสะดวกลองเลยค่ะพี่ๆคะก็จะวางกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าของกินก็จะยกขึ้นมาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกรองเท้านี่ก็คือจะวางค่ะวันนี้น้องไปเดินตลาดนะคะ ก็ถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆได้รับชมด้วยจ้า ก็จะไม่ค่อยหรูหราหวือหวาเหมือนในเมืองสะดวกเลือกสะดวกลองเลยค่ะพี่ๆคะก็จะวางกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าของกินก็จะยกขึ้นมาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกรองเท้านี่ก็คือจะมาขายนะคะ นี่ค่ะรองเท้าสังเกตดูนะคะ ว่าคือรองเท้าเยอะมากค่ะ ร้านรองเท้านี่ก็คือหลายเลยค่ะ เดินไปทางไหนก็จะเห็นแต่ร้านรองเท้านะคะ นี่ก็ จะอร่อยกว่าผักหวานกรุงเทพนะคะ ความรู้สึกว่านี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ ที่ได้ เก็บของป่าแล้วก็เอามาขายนะคะ พี่มีหลายร้านนะคะ มีแค่ไม่กี่ร้านเองจ้า ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมีพวกส้มแอปเปิลอะไรนะคะ ต้นหอกต้นหอมผักก็คือจะมีครบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผักพวกนี้แบบนี้ก็จะมีเป็นทางอื่นมาขายนะคะ ก็คือจะแบบสดใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นของชาวบ้านมาขายก็คือแบบ ไปหามาได้แล้วก็เอามาวางขายจ้า ก็คือ มีครบทุกอย่างด้วยนะคะ มีครบเหมือนกันค่ะ ก็มีชุดนักเรียนด้วยนะคะ ชุดนักเรียนก็มีค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีโรงเรียนเนาะก็ต้องมีชุดนักเรียนนะคะ นี่มีผลไม้จ้า ส้มตำอะไรก็มีครบนะคะ ก็มีข้าวต้มขนมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะในบ้านนอกเนาะก็จะมี เด็กๆมาเดินเยอะแยะกันเลยค่ะ เพราะว่าตลาดก็จะเมืองนะคะ ก็จะแบบง่ายๆสไตล์บ้านนอกนี่แหละค่ะแบบ ยังง่ายๆไว้ก่อนนะคะ ก็คือรองเท้าก็จะวางไว้กับพื้นนะคะ ก็คือแบบ วางเป็นตลาดนัดเนาะก็คือจะขายดีนะคะ จะขายดีเลยแหละค่ะ แต่ก็ ไม่ค่อยจะมีคนออกมาขายนะคะ เนื่องจากมันไกลค่ะ ก็นั่งวางต่ำๆค่ะ ก็จะมีของกินหลายๆอย่างนะคะ พวก ของเป็นตลาดนัดเนาะก็คือจะขายดีนะคะ จะขายดีเลยแหละค่ะ แต่ก็ ไม่ค่อยจะมีคนออกมาขายนะคะ เนื่องจากมันไกลค่ะ ก็นั่งวางต่ำๆค่ะ ก็จะมีของกินหลายๆอย่างนะคะ พวก ของ พวกส้มแอปเปิลอะไรนะคะ ต้นหอกต้นหอมผักก็คือจะมีครบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผักพวกนี้แบบนี้ก็จะมีเป็นทางอื่นมาขายนะ มีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็ เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ยค่ะ ก็คือจะแบบสดใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นของชาวบ้านมาขายก็คือแบบไปหามาได้แล้วก็เอามาวางขายจ้า ก็คือมีครบทุกอย่างด้วยนะคะ มีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ย คล้ายกับในเมืองเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ เพราะว่าค่อนข้างจะไกลในเมืองค่ะ ก็จะมีคนอยู่ในเมืองออกมาขายบ้างค่ะ ตามมีครบเหมือนกันค่ะ ก็มีชุดนักเรียนด้วยนะคะ ชุดนักเรียนก็มีค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีโรงเรียนเนาะ ก็ต้องมีชุดนักเรียนนะคะ นี่มีผลหมากผลไม้จ้า เป็นตลาดนัดเนาะ ก็คือจะขายดีนะคะ จะขายดีเลยแหละค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยจะมีคนออกมาขายนะคะ เนื่องจากมันไกลค่ะ ก็นั่งมีพวกส้มแอปเปิ้ลอะไรนะคะ ต้นหอกต้นหอม ผักก็คือจะมีครบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผักพวกนี้แบบนี้ก็จะมีเป็นทางอื่นมาขายนะ มีแก้วมังกรด้วย เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่มีผักหวานนะคะ ถ้าเป็นผักหวานก็เป็นผักหวานป่านะคะ ก็คืออร่อยเลยค่ะ อยากกินจากผักหวานเนี่ยค่ะ พี่ๆค่ะ แบบคนในเมืองหรือว่าคนที่เขาปลูกขายโดยเฉพาะอยู่แขวงอื่นบ้านอื่นอะไรนี่นะคะ แต่ถ้าในตัวบ้านก็คือจะนะคะ พี่ๆค่ะ แบบคนในเมืองหรือว่าคนที่เขาปลูกขายโดยเฉพาะอยู่แขวงอื่นบ้านอื่นอะไรนี่นะคะ แต่ถ้าในตัวบ้านก็คือจะคล้ายกับในเมืองเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะ เป็นตลาดเล็กๆ เพราะว่าค่อนข้างจะไกลในเมืองค่ะ ก็จะมีคนอยู่ในเมืองออกมาขายบ้างค่ะ ตามมีครบเหมือนกันค่ะ ก็มีชุดนักเรียนด้วยนะคะ ชุดนักเรียนก็มีค่ะ เพราะว่าที่บ้านเรามีโรงเรียนเนาะ ก็ต้องมีชุดนักเรียนนะคะ นี่มีผลหมากผลไม้จ้า ไม่ค่อยมีเยอะค่ะ จะมีแค่เล็กๆน้อยๆค่ะ ในหมู่บ้านเองนะคะ ส่วนมากก็คือมาเดินซื้อค่ะ ก็จะมีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้มีพวกส้มแอปเปิ้ลอะไรนะคะ ต้นหอกต้นหอม ผักก็คือจะมีครบเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นผักพวกนี้แบบนี้ก็จะมีเป็นทางอื่นมาขายนะ สะดวกเลือกสะดวกลองเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ก็จะวางกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าของกินก็จะยกขึ้นมาสูงหน่อยนะคะ แต่ว่าพวกรองเท้านี่ก็คือจะมาเปิดใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็มีของสดด้วยนะคะ มีพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรลูกชิ้นอะไรนี่นะคะ มีคล้ายๆรถก็ใช้เวลาอยู่ ก็จะมีแต่คนที่แบบเลาะขายตามตลาดนั้นเท่านั้น ที่บ้านเขาเรียกว่าหอยจุ๊บนะคะ พี่ๆค่ะ วางต่ำๆค่ะ ก็จะมีของกินหลายๆอย่างนะคะ พวกของบ้านเขาเรียกว่าหอยจุ๊บนะคะ พี่ๆค่ะ ค่ะ วันนี้น้องไปเดินตลาดนะคะ ก็ถือโอกาสถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆได้รับชมด้วยจ้า ก็จะไม่ค่อยหรูหราหวือหวาเหมือนในมาของกินของใช้ นี่มีหอยด้วย อันนี้น่าจะเป็นหอยขมนะคะ อยู่ที่ค่ะ ก็คือจะแบบสดใหม่เลยนะคะ ถ้าเป็นของชาวบ้านมาขายก็คือแบบไปหามาได้แล้วก็เอามาวางขายจ้า ก็คือ มีครบทุกอย่างด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเยอะค่ะ จะมีแค่เล็กๆน้อยๆค่ะ ในหมู่บ้านเองนะคะ ส่วนมากก็คือมาเดินซื้อค่ะ ก็จะมีเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ บ้านเขาเรียกว่าหอยจุ๊บนะคะ พี่ๆค่ะ ของกินของใช้ นี่มีหอยด้วย อันนี้น่าจะเป็นหอยขมนะคะ อยู่จะมาเปิดใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็มีของสดด้วยนะคะ มีพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาอะไรลูกชิ้นอะไรเนี่ยนะคะ มีคล้ายๆมีหลายร้านนะคะ มีแค่ไม่กี่ร้านเองจ้า ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่นะคะ ก็คือมีหลายร้านนะคะ มีแค่ไม่กี่ร้านเองจ้า ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่นะคะ ก็คือจะมาเปิดใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ก็จะมีอาทิตย์ละครั้งค่ะ ก็มี